สวัสดีค่ะย่าจ๋าพาปลูกนะคะ เช้านี้ ยังโพเพอยู่เลยนะคะ จะ6 โมงเช้าแล้วย่าจ๋าจะตัดผักแต่เช้าค่ะวันนี้ ก็ว่าจะตัดแต่เช้าเลยนะคะ แต่แบบมันมืดอยู่แล้วอีกอย่างนึงย่าจ๋าเตรียมพื้นที่ที่จะล้างผักด้วยค่ะ เตรียมตะกร้า เตรียมกะละมัง ล้างพื้นที่เนาะเคลียร์พื้นที่มันก็เลยช้า แต่ย่าจ๋าจะตัดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นวันนี้สงสัยจะแดดจัดค่ะ ลูกค้าเขาจะมารับที่บ้าน สัก4 ถุงแล้วก็นอกนั้นก็ไปส่งที่บริษัทของปู่จ๋าทำงานตอนหน้านั้นเนาะ ก็จะตัดเคลียร์วันนี้คือมันไม่รู้จะพอหรือเปล่านะคะ ก็คือจะตัดนี่ค่ะสลัดแก้ว2แปลงเนี้ยแล้วก็ red oak ตรงนู้นนะคะ ตรงแดงๆนะคะ แล้วก็ตรงไหนต้นไหนที่มันใหญ่ตรงอะไรก็คือจะทยอยตัดไปนะคะ เพราะว่ายายจ๋าจะเคลียร์สวนและจะกลับต่างจังหวัดก็เนี่ยค่ะ mini green cos ก็คงจะตัดหมดนี่แหละค่ะ จะได้เคลียร์สวนเร็วๆ จะได้กลับต่างจังหวัด สิ้นเดือนนี้นะคะ สลัดแก้วหน้าบ้านก็เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ แล้วก็ red oak ตรงนี้ก็ตัดนะคะ อันนี้ปลูกใหม่ ตากดินเมื่อวานยายจ๋าไม่มีเวลาเก็บเลย นะคะอันพวกนี้ก็ยังไม่โตนะคะก้าที่เหลือยายจ๋าใส่กระถางไว้ก็ยังไม่โต อันนี้ถ้าต้นไหนเนี่ยพอตัดได้แล้วค่ะ พวกเนี้ยมินินะคะ พวก mini green cos หรือ baby cos นะคะ มันก็จะประมาณว่าต้น ที่จริงก็ต้นใหญ่ได้กว่านี้อยู่ค่ะ แต่ของยายจ๋ารอบนี้เนาะ มันอย่างว่าที่ยายจ๋าลงคลิปบ่อยๆนั่นแหละ มันแค่แกนมันแบบว่าปรุงดินหมักดินไม่ได้ที่ ก็ยายจ๋าก็จะพาตัดผักนะคะ วันนี้ ก็ไม่พาตัดแล้วค่ะ เพราะว่ายายจ๋ารีบต้องเดี๋ยวไม่ทันลูกค้าเดี๋ยวยายจ๋าจะตัดเสร็จจะถ่ายดูเป็นบางช่วงนะคะ ตรงนี้ก็ยังไม่โต ตรงนี้ผักกาดหอมอิตาลีนะคะ ที่ยังไม่โตนะคะ เพราะว่าต้นเขาจะโตมากแล้วใหญ่ แต่ถ้าเกิดมันไม่พอยายจ๋าก็ต้องจะ เลือกตัดต้นที่ เท่าที่ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวคอยดูกันนะคะ ถ้ามันตัดก็ตัดนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าวันที่ 11 นะคะ เดือน 11ยายจ๋าก็65นะคะยายจ๋าก็จะพาตัดผักนะคะ สลัดแก้วตรงนี้ก็โอเคอยู่ ไม่รู้จะได้กี่ถุงนะคะ ออเดอร์มา30กว่าถุง ถ้าเกิดรับจริงๆก็40กว่าแล้วค่ะ แต่ว่ามัน ไม่รู้จะพอไหม35 36ถุงเนี่ย ถ้าไม่พอก็ลูกค้าก็รอรอบถัดไปนะคะ อีกรอบหนึ่งก็ถัดไปประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์ก็ตัดได้แล้วค่ะ ตรงนี้นะคะยายจ๋าจะดูก่อนนะคะ ว่าจะพอไหมนะคะ ยายจ๋าก็จะเริ่มตัดสลัดแก้วเลย โอ้สลัดแก้วนี่ต้องใช้2มือเลยนะคะ เพราะว่า โคนเขาอยู่ลึกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะเขากรอบ หักได้ง่ายๆนะคะ ไม่อยากให้เลอะดินเยอะค่ะ มันล้างยากแล้วมันกรอบนะคะ โอ้ ไม่ได้ค่ะ ต้องประคอง2มือ ตัด red oak ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาเอาสลัดแก้ว เพราะว่าเดี๋ยวยายจ๋าไม่ถ่ายให้ดู เดี๋ยวมาดูตอน เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงนะคะ ได้นะคะได้ อันนี้เมื่อกี้นะหักก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไปแล้วด้วย มองไม่เห็นโคนนะคะ เปิดขึ้นเดี๋ยวยายจ๋าไปแต่งเอา ทีหลังเนาะ พอมองไม่เห็นโคนปุ๊บเปิดใบขึ้นมันก็จะหักนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึง ตัดตรงนี้ก่อนต้องไล่ตัดฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ นะคะเนี่ยค่ะถ้าพร้อมกินเขาจะห่อแบบนี้เลยสลัดแก้ว ตัดแล้วเราก็ไปแต่งใบเอาตอนล้างนะคะแต่งใบเสียออก แต่งใบเสียออกแล้วก็โอ้โหอันนี้กอใหญ่นะคะน่ากินมากนะคะสลัดแก้ว สลัดแก้วยายจ๋า นี่ค่ะ ก็ค้ากันไปนะคะลูกค้าเพราะว่ามันโตไม่พร้อมกันค่ะจะเอาต้นใหญ่ทุกต้นมันก็ไม่ใช่ของยายจ๋าสวนอินทรีย์นะคะปลูกอินทรีย์ไม่ได้ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า แล้วมันก็กลายเป็นว่า โตไม่พร้อมกัน ตาม ยิ่งรอบนี้ปรุงดินไม่ได้สูตรไม่ได้ที่ด้วยหมักไม่ได้หมักดินด้วย มันก็ งามบ้างไม่งามบ้างนะคะคะเข้ากันไป สลัดแก้วนี้ต้องทนุถนอมค่ะ ลูกค้าชอบมากเลยสลัดแก้วอย่าว่าแต่ลูกค้าลูกยายจ๋าก็ชอบกินแต่ยายจ๋ายังไม่ได้กินเลยรอบนี้กินไปนิดเดียว ไว้ขายนะคะเอาทุน เติมน้ำมันกลับต่างจังหวัด นะคะแล้วก็จะตัดเรดโอ๊กนะคะ Red Oak Red Oak ยายจ๋าปลูกไม่ค่อยโตค่ะ ยายจ๋าบอกเลยว่ายายจ๋าปลูก Red Oak อะ มีพุ่มใหญ่อยู่รอบนึงใหญ่มากอยู่ไม่กี่รอบหรอกค่ะคือ มันเบียดกัน พื้นที่ นะคะอันนี้ก็ใหญ่หน่อยพื้นที่เขาน้อยเนาะยายจ๋าปลูกถี่ Red Oak เขาต้องการกลางพุ่มเต็มที่ นะคะก็จะ <laughs> โอ้ยยายจ๋าจะรีบไปไหน ยายจ๋าก็ เนี่ยค่ะก็ตัดให้ดูแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะไปตัดข้างในแล้วค่ะเดี๋ยวแดดมาเดี๋ยวไม่ทันลูกค้าเดี๋ยวมารับแต่เช้านะคะเนี่ยค่ะก็ตัดได้ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกัน ยายจ๋าก็จะไปตัด แปลงอื่นต่ออีกนะคะ เนี่ยผักกาดแก้ว แล้วก็ Red Oak นะคะเดี๋ยวเจ๊จ๋าจะตัด Red Oak ก่อนเลย รวมๆนะคะเดี๋ยวเอาไปวางก่อนเดี๋ยวล้างทีเดียว นะคะโอ้ยยายจ๋าหนักมือเดียว ค่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะว่ายายจ๋าตัดผักเสร็จเดี๋ยวค่อยดูกันค่ะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้แหละ ยายจ๋าตัดเดี๋ยวเอากระมังมาใส่ เดี๋ยวเอาถาดมาใส่นะคะ มองไม่เห็นโคนมัน ตัดได้หมดค่ะเพราะว่าต้องตัดทั้งแปลงนี่นะคะรอบเนี้ย ก็ต้องเคลียร์แปลงด้วยค่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวไปแต่งใบเอา เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้ค่ะ สว่างแล้วยายจ๋าจะแพ็คทันไหม ลูกค้าจะมารับจะทันไหมคะ เสียงเบาหน่อยนะคะยายจ๋าแบบ พูดกับตัวเองมากกว่านี่ค่ะอันนี้มันปนมาไม่รู้อะไรแต่ก็ตัดปนไปให้ลูกค้าค่ะ เหมือนเรดปัตตาเวียค่ะตัวเนี้ย หรืออะไรก็ไม่รู้มันเมล็ดเขาปนมาค่ะ โอ้ยจ๋าว่ายายจ๋าตัดโดนไอ้นี่แล้วก็ มือเดียวค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็จะตัดไปหมดนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะกอนี้จะตัดยังไงเดี๋ยวจะจ๋าตัดต้นนะ ผักกาดแก้วมันกรอบค่ะ กรอบมาก แค่จับขึ้นมามันก็ โดนใบเขาก็หักแล้วค่ะ ตัดยากเพราะว่าพื้นที่เราจำกัดปลูกถี่เนาะเบียดกันเนี่ยค่ะ นะคะก็ห่อกินได้แล้วเนาะแบบนี้ขนาดนี้กินได้เดี๋ยวใบเหลืองใบ